สวัสดีทุกคนนะครับแล้วก็ยินนี้ต้อนรับเข้าสู่วิดีโอรีวิวตัวของธนูวินบูโอตนะครับก็เป็นธนูแจกใหม่ซึ่งธนูันนี้มีจุดเด่น2อ,อย่าง 1. ก็คือมีค่าพลังลองเป็นชำนาญธาตุซึ่งถ้าคุณอยากจะใช้ให้คุ้มคุณก็ต้องเน้นคอมโบธาตุแล้วก็ข้อที่2ก็คือตอนที่คุณกดสกิลคุณจะได้รับบัฟเพิ่มพลังโจมตีเป็นเวลา6วิ6วินี้ถือว่าสั้นนะครับซึ่ง อย่างตัวของฟิตจากที่ผมลองเทสมาตอนที่คุณกดสกิล e เรียกนกเนี่ยตัวของนกที่เรียกมาก็ได้ในส่วนของบัฟพลังโจมตีเพิ่มนะครับก็คือนกได้บัฟแล้วก็ยิงแรงด้วยแล้วก็ถ้าคุณใช้สกิล e ย้ายตำแหน่งของนกเนี่ยตัวของฟิตก็จะได้บัฟแต่ต้องระวังก็คือว่าจังหวะที่คุณกดไม้ตายเพื่อเรียกนกถ้าเกิดว่าตัวของฟิตไม่มีบัฟอยู่ตัวของนกที่เรียกออกมาจากไม้ตายเนี่ยก็จะยิงเบานะครับก็จะไม่ได้บัฟ ถามว่าพอใช้ได้ไหมผมมองว่าเฉยๆเนื่องจากว่าตัวของฟิตเนี่ยมันกดจังหวะให้ปิดคอมโบธาตุค่อนข้างจะยากแล้วก็มันสกิลไปกับพวกพลังโจมตีหรืออาตายที่ดีกว่าเพราะฉะนั้นผมไม่ค่อยแนะนําเท่าไหร่ตัวต่อมาคือแอมเบอร์แอมเบอร์ถ้าเกิดว่าคุณเอามาทำคอมโบเบิร์ดก็คือแปะน้ำแข็งศัตรูโยนตุ๊กตาจากนั้นก็ชาร์จยิงดาเมจที่ทำออกมาก็พอใช้ได้แต่ว่า ตัวของตุ๊กตาเนี่ยมีครูดาวที่15วิาวิเพราะฉะนั้นคุณจะใช้ประโยชน์จากธนูนี้ได้ไม่ค่อยเต็มที่ผมก็แนะนําว่าใช้เป็นธนูบวกโจมตีเปอร์เซ็นต์เหลือตายคิดีกว่านะครับตัวของเดียวนาคือไม่แนะนํามากๆเพราะว่าเดียวนาเป็นตัวสพอร์ตเน้นในส่วนของฟื้นพลังงานกับพลังชีวิตนะครับไม่ประโยชน์อะไรเลยกับเดียวนาสำหรับธนูนี้ ตัวของเวนตี้น่าจะเป็นตัวที่ใช้ได้ง่ายที่สุดเพราะว่าคุณกดสกิล e นะครับสกิล e ก็แรงขึ้นจากนั้นคุณได้บัฟคุณก็กดไม้ตายต่อได้แล้วก็เปลี่ยนออกได้เลยนะครับเวนตี้ใช้ง่ายสุดชำนาญทาาุก็ใช้ได้เพราะว่าเวนตี้ทตุลมเนี่ยมันเป็นตัวปิดคอมโบอยู่แล้วตัวของชายก็ถ้าคุณเล่นเป็นซับ d p s ก็ power s ซับ d p s ก็คือคุณแตะทาาุไฟศัตรูจากนั้นคุณเอาชายมากดสกิล e เปลี่ยนโหมดเพื่อเอาบัฟ จากนั้นคุณกดไม้ตายนะครับทำดาเมจคุณ2แล้วก็เปลี่ยนออกแบบนั้นก็โอเคแต่ถ้าคุณจะเอามาโจมตีต่อเนื่องเรื่อยๆผมไม่แนะนําเพราะว่าบัฟเนี่ยมันอยู่แค่6วิเท่านั้นนะครับคุณใช้พวกเบตเทิลพาร์ตตายขิหรือไม่ก็ใช้รัดอะไรพวกนั้นดีกว่านะครับถ้าจะเล่นดาเมจหลักก็ไม่แนะนําำนวนนี้สําหรับตัวของกันยูถ้าเกิดว่าคุณจะเอามาใช้เล่นคอมโบละลายก็คือแปะไฟศัตรูก่อนจากนั้นให้กันยูวางดอกบัวเอาบัฟแล้วก็ชาร์จยิง ดาเมทที่ทําได้มันก็ค่อนข้างโอเคอยู่แต่อย่าลืมว่าดอกบัวมันมีครูดาวสิบวินะครับบัฟอยู่แค่วิแล้วถ้าถามว่ามันเอามาใช้จริงจมันโอเคไหมผมมองว่ามันค่อนข้างยุ่งยากนะครับคุณใช้ธนูโปรไทยที่บวกพลังจุ่มตีเปอร์เซนต์ตรงๆไปเลยผมมองว่าง่ายกว่านะครับแล้วก็ถ้าเกิดเล่นเป็นคอมโบน้ําบวกน้ําแข็งเนี่ยธนูน,นี้ก็ไม่มีประโยชน์อะไร สรุปก็คือธนูวินบูโอนนะครับเป็นธนูที่ตอนนี้ผมมองว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่ยังไม่มีตัวละครที่ใช้ประโยชน์ได้อย่างเต็มที่มากตัวที่สามารถใช้ได้อย่างตัวเวนตี้หรือชายหรือกันยูอะไรพวกนี้เนี่ยมันก็มีธนูทางเลือกที่ดีกว่าอย่างตัวของสติงเล t ซึ่งบวกดาเมจให้สกิลกับไม้ตายได้แรงกว่านะครับถ้าเทียบเฉพาะในส่วนของสกิลกับไม้ตายเนี่ย ผมลองคำนวณคร่าวๆตัววินบ o มโอ t h ขัด5ดาเมจอยู่ในช่วงประมาณ Stinglet ขัด1ขัด2นะครับอยู่ในช่วงประมาณนี้เพราะฉะนั้นถ้าคุณมี Stinglet ขัด2เป็นต้นไปเนี่ยคุณแทบจะไม่จะเป็นต้องอัพตัวของวินบ o มโอ t h เลยก็ได้นะครับก็ในอนาคตอาจจะมีตัวละครที่เหมาะกับธนูนี้มาเพราะฉะนั้นก็แลกเก็บเอาไว้ก่อนก็ได้แต่ถ้าเกิดว่าถามว่าผมจะอัพไหมผมคงไม่อัพนะครับ ก็หวังว่าทุกคนจะพอได้ไอเดียเกี่ยวกับตัวของธนูวิ oh นบูมโอนแล้วนะครับยังไงถ้าวิดีโอนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับแล้วก็ขอบคุณสปอนเซอร์ด้วยน,ะนั่นก็คือร้าน Power p o w e r p l a y ของเรานั่นเองนะครับแล้วเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่วิดีโอหน้านะครับผมสวัสดีครับ